สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันแรกที่ยายตุ๋ยเข้าสวนหลังจาก กลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็จะพามาดูผักในสวนนี่ ผักในคอกนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เสียงยายตุ๋ยอู้อี้นะคะ เพราะว่าเป็นหวัดค่ะ อันนี้ก็คือผักหอมนะคะ ต้นหอมยาวมากเลยยายตุ๋ยเอาเพิ่งจะเอา ตะข่ายออกนะคะ เอาตะข่ายคลุมเอาไว้ เมื่อกี้นี่ก็มา ตัดพวกผัก อีหินแล้วก็ผักคะน้าผักเขียวปลี เนี่ยยายตุ๋ยตัด มี ผักไอ้นี่ด้วยใบ กะเพราด้วย ใบเล็กๆ อากาศหนาวมันเริ่มจะตายแล้วนะคะ เริ่มดำแล้ว ต้นหอมนี่ยายตุ๋ยคิดว่าน่าจะรอดนะ ต้นหอมนะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะลองเอา จะแยกกอ แยกเอาต้นมันไปปลูก มันจะปลูกได้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่ามัน มันแน่นกันเกินไปแล้วต้นมันก็เลยฝอยพี่น้องจ๋า ต้นมันเล็ก ผักเขียวปลีก็ยายตุ๋ยก็ตัดออกไป ผักเขียวปลี ผักคะน้า แล้วก็ผัก ผักชียายตุ๋ย ผักชีลาว เดี๋ยวพาไปดูผักชีลาว ผักชีลาวยายตุ๋ยได้สามต้น มีอยู่สามต้นเองพี่น้อง นี่ยายตุ๋ยเด็ดเอาใบออกไป ไม่เด็ดต้นนะ ไม่ดึงต้นยายตุ๋ยจะเด็ด เด็ดเป็นใบออกไปกินนะพี่น้อง นี่ได้สองสามต้นเอง ต้นไอ้นี่ก็มีผักไอ้ นี่ผักชี ผักชีงาม แล้วก็ผัก ผักอีหินมีแต่ต้นใหญ่ๆ ใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือ ผักลิ้นปี่นะคะ นี่ยายตุ๋ยชอบกิน เอาไปลวกนะคะ ไปลวกแล้วมันจะออกขมๆหวานๆ อร่อยดี เริ่มมีหลายต้น มีเยอะนะพี่น้อง มันขึ้นมาใหม่เนี่ย ช่วงนี้แหละ ช่วงที่เขาขึ้น ผักลิ้นปี่ เดี๋ยวยายตุ๋ยเอา ตะข่ายคลุมเอาไว้ คุมไม่ให้ไอ้กระรอก กระรอกมันชอบมาขุดพี่น้องจ๊ะ ก็เลยคุมตะข่ายไว้ ผักมันก็เลยไปไหนไม่ได้ มันก็เลยงออยู่ในนี้ เห็นไหม มันงอ กลับมาเห็นผักก็ชื่นใจพี่น้องจ๋าแต่เละเทะไปหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดู ต้นแก่นตะวัน กระรอกมันขุด มันน่าตีมากเลย เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยพี่น้องดู ต้นแก่นตะวัน มันรู้ด้วยนะว่ามันต้องขุดต้นใหญ่ที่สุด <laughs> ต้นเล็กมันไม่ขุดแต่มันขุดต้นใหญ่นี่ ขุดมันยังไม่มีหัวนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา นี่เห็นไหมมันขุดมันก็ไม่ได้กินหรอก เพราะว่าหัวยังไม่มี มันขุดทิ้ง มันน่าตีไหม นี่ ต้นมันยังไม่มีหัว และนี่มันก็เริ่มขุดอีกแล้วพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยเอาตะข่ายมาคลุมเอาไว้ คลุมก็ได้แค่คลุมแหละพี่น้องจ๋ามันอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่ากระรอกมันซน เห็นไหม นี่หัวขาวๆ มันขุดออกมากิน หัวมันยังไม่โตนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มลงหัวเนาะ ก็ประมาณเดือน เดือนธันวา ธันวามกราหัวเริ่มใหญ่ หัวเริ่มขุดได้นะคะ ธันวามกรา ผักสะระแหน่ก็งามงามแต่ยายตุ๋ยยังไม่นึกอยากกินอะไรเลยช่วงนี้พี่น้องจ๋าเป็นไข้ ไข้ขึ้นก็เลย ไม่นึกอยากจะกินอะไร เนี่ยจริงๆแล้วยายตุ๋ยชอบเอาไปกินกับขนมจีนพี่น้อง ผักสะระแหน่ งามงามผักมีเยอะช่วงนี้ อันนี้เป็นผักสวิตชาร์ดนะคะ แล้วก็พวกผักอีหินนี่ก็ขึ้นมาเต็มเลยนี่ ผักอีหิน ผักผักสวิตชาร์ดนี่ก็ หอยก็ชอบกินนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็คือผลงานของหอยนะคะ ชอบ อันนี้ยายตุ๋ยไม่แน่ใจนะคะว่ามันคือผักอะไรนะที่เขาบอกว่ามันกินได้อะ ไม่แน่ใจนะ เนี่ย น่าจะใช่ แต่ยายตุ๋ยไม่เคยกินผักป่าอีกแหละพี่น้อง ตอนนี้ต้นสตรอเบอรี่เขาก็เริ่มจะมียอดมีเถาออกไปนะคะพี่น้องยายตุ๋ยว่าจะเอาไปปลูกในคอก เนี่ย เถาที่เขายื่นออกมานะคะ เราสามารถที่จะไปปลูกได้เนี่ยยังไม่มีเขายังไม่มีรากเนาะปล่อยเขามีรากก่อน เก็บผักลิ้นปี่ ไปลวกกินกับน้ำพริกก่อนพี่น้อง เนี่ยดอกของเขาก็จะ คล้ายๆกับ ฟันสิงโตนะคะก็ เป็นตระกูลเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น ผักเคลอีกสีหนึ่งนะคะ เคลสีเขียว โอ้อันนี้ ฟันสิงโต งามมาก ใบใหญ่ เอาไปลวก ผักที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยนี่ เหมือนไปเก็บผักในป่าเลยนะพี่น้อง คือ มันจะขึ้นไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> ขึ้นไปทั่วยายตุ๋ยก็ตามเก็บเหมือนเก็บอยู่ในป่า เพราะว่ามันมันขึ้นมายายตุ๋ยก็เก็บไว้หมด ไม่ทิ้ง สตรอเบอรี่ก็ยังมีลูกนะพี่น้องเนี่ย ลูกเล็กๆของมัน ดูผักอีหินพี่น้องจ้า ต้นใหญ่ใหญ่ ใบเบ้อเร่อเลย เนี่ยยอดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไปลวกนะพี่น้องหวานหวาน